ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เรามาทำคลิปแรนดอมนะคะบ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะอย่าซีเรียสมากเกินไปถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ซึ่งวันนี้มีโปรแบบแชทนะคะทักไปสอบถามได้ทางไลน์นะคะใครนะคะจะฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีรอบวันศุกร์นี้นะคะทักทางไลน์ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยส่งกระแสจิตกระแสใจมานะคะว่าบ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรไพ่ใบแรกที่ได้จะเป็นห้าไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้าเจ็ดถ้วยห้าถ้วยนะคะให้พิเทศนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะส่งกระแสจิตกระแสใจมานะคะเริ่มเลยนะคะเขาฝากมาบอกคุณว่าฉันรู้นะว่าช่วงเนี้ยเธอมีเรื่องยุ่งๆมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้ทำมีอะไรที่วุ่นวายเต็มไปหมดแต่ฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันเองก็อยากให้เธอเนี่ยสนใจความรักบ้างสนใจฉันบ้างหรือว่ามีเวลาให้กับความรักบ้างฉันก็รอเธออยู่ตรงนี้รู้ว่าเธอเองก็อาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโปรเจกต์อะไรมากมายมีการวางแผนในการใช้ชีวิตหลายอย่างแต่ฉันก็อยากให้เธอวางแผนเรื่องของเราหรือวางแผนเรื่องความรักบ้างฉันเองก็ยอมรับนะว่าฉันเองก็หงอยๆเหงาๆเพราะว่าเธอเองก็อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจฉันเท่าที่ควรบางทีฉันยังไม่รู้เลยว่าเธอคิดอะไรอยู่ฉันเดาใจเธอไม่ออกเลยแต่ฉันน่ะคิดถึงเธอแน่นอนคิดถึงเธอตลอดเพราะเธอเป็นคนที่มีเสน่ห์ในความรู้สึกของฉันช่วงนี้ฉันรู้สึกคิดถึงเธอมากเป็นพิเศษไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันรู้สึกว่าคิดถึงโหยหาอยากเจอฝันถึงมันคิดอะไรก็คิดถึงแต่เรื่องเธอเต็มไปหมดคิดถึงแต่เธอเต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าเธอจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ฉันเป็นนะแล้วฉันก็อยากจะบอกว่าฉันก็อยากเริ่มต้นใหม่กับเธอหรือเริ่มต้นอะไรไปด้วยกันกับเธอเหมือนกันอยากพาเธอไปเที่ยวหรือมีโมเมนต์มีเวลาอยู่ด้วยกันกับเธอไม่รู้ว่าเธอคิดเหมือนกันไหมแต่ฉันรู้สึกแบบนั้นรู้สึกคิดถึงเธอมากๆตื่นมาก็คิดถึงก่อนนอนก็คิดถึงแล้วก็ไม่รู้ว่าเธออาจจะคิดถึงกันไหมอารมณ์มันเป็นอารมณ์ของความโหยหาอยากเจออยากอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะฉันก็หวังว่าเธอจะคิดถึงฉันเหมือนที่ฉันคิดถึงเธอเธอจะโหยหาฉันเหมือนที่ฉันโหยหาเธอเหมือนกันแล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้อยู่ใกล้กัน หรือว่ามีกิจกรรมได้ทำร่วมกันบ้าง เพราะว่าเราห่างกันมากอะในความรู้สึกของฉัน ฉันไม่ได้อยากห่างกับเธอเลยนะ มีแต่เธอห่างจากฉันไปทุกทีทุกที แล้วมันก็ทำให้ฉันคิดถึงเธอมากขึ้นทุกทีทุกที มันเหมือนหลงไหลโดยที่ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้แต่มันรู้สึกว่าฉันคิดถึงเธอมากจริงๆ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เลขห้าเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขเลขห้านะคะ เลขสองนะ สีนะคะ เสริมดวงความรักคือสีฟ้าสีขาวนะคะ สีทอง สีเหลืองนะคะ สีน้ำเงินนะคะ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักเข้าคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย